โอ้โห สดชื่นกันไปอีกวันแล้วนะครับสำหรับแนวทางหน้าช่องเมื่อวานที่วางไว้ให้แนวทางหน้าช่องเมื่อวานที่วางไว้ให้เนี่ยอินเตอร์นะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับและก็บอลแชมเปี้ยนชิพนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยเสมอกับเบิร์นลีย์ไปคู่นี้ให้รับบทเป็นพระรองทางฝั่งของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับฟินกันไปเลยนะครับตัวสุดท้ายเนี่ยมาหลุดฟอร์มหน่อยนะครับสำหรับอาร์เซนอลกับมาดริดเนี่ยคู่นี้ไม่เลือกเชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้ไปมุดต่ำนะครับอาร์เซนอลก็ สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนบอลนะครับถล่มมาดริดไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับแต่ผลประกอบการโดยรวมแล้วก็ยังไปในทิศทางที่บวกนะครับใครอยากได้แนวทางดีๆแบบนี้นะครับตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับปัดขวาแล้วอ่านรายละเอียดใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำบรรยายสู่ทางเข้าครอบครัวเราอยู่ครับหากสงสัยตรงไหนเนี่ยทักข้อความมาถามได้นะครับบอลรักบอลชอบที่นำมาฝากทุกคนวันนี้คงจะหนี uefa แชมเปี้ยนลีกไปเป็นไม่ได้จริงๆครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยแล้วกันปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของแอสตันวิลล่าครับคู่นี้เนี่ยหลายคนอาจจะยังลังเลนะครับว่าจะเลือกไปทางไหนดีไปปารีสดีหรือว่าจะไปแอสตันวิลล่าดีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมไปหามุมที่มันดีที่สุดมาให้แล้วนะครับเราไปดูกันในเรื่องของ เอช ดี เค ก่อนเลยนะครับที่เปิดมาให้ทางฝั่งของปารีสวันนี้เนี่ยบังคับชนะสองเมล็ดนะครับใครที่ไปทางฝั่งของปารีสถึงจะได้เฮนะครับซึ่งดูแล้วปารีสเองนะครับมาเจอแอสตันวันนี้เนี่ยไม่ใช่งานง่ายของพวกเขาจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าเจองานแข็งงานหินเหมือนกันนะครับวันนี้เนี่ยผมเลยชอบนะครับมุมมองทางฝั่งของแอสตันวิลล่ามากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเสมอเนี่ยก็ได้เฮนะครับแพ้แพ้ไม่ขาดเราก็ได้เฮนะครับคู่นี้เลยเลือกเชียร์ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าครับเชื่อว่าจะยันเสมอได้หรือไม่ก็แพ้ไม่ขาดอย่างแน่นอนครับและสำหรับคู่ที่สองนะครับบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของดอร์ทมุนด์ครับคู่นี้เนี่ยอยากให้ไปโฟกัสทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาจะดีกว่านะครับเวลานี้นะครับผลงานในบ้านนอกบ้านเนี่ยโอ้โหต้านพวกเขายากจริงๆครับและก็มาเจอกับดอร์ทมุนด์เวลานี้นะครับซึ่งมองดูว่าผลงานเนี่ยยังไม่สม่ำเสมอเหมือนกันนะครับหากลูกแรกมาไวเนี่ยมีไหลอย่างแน่นอนนะครับเลือกเชียร์ทางฝั่งของบาร์เซโลนามีโอกาสได้เฮมากกว่านะครับสำหรับคู่ที่สามคู่สุดท้ายนะครับกระโดดข้ามกันไปที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษได้เลยนะครับโคเวนทรีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของพอร์ตมัธครับคู่นี้เนี่ยอยากให้ไปโฟกัสทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างโคเวนทรีดีกว่านะครับเพราะว่าพอร์ตมัธเองเกมหลังๆมาที่เขาออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยมีผลงานไม่ดีครับเกมรับเนี่ยรั่วละหลวมนะครับวันนี้มาเจอกับโคเวนทรีเองซึ่งโคเวนทรีนะครับฟอร์มในช่วงหลังๆเนี่ยก็เริ่มทำได้ดีขึ้นนะครับในเรื่องของโจทย์วันนี้นะครับเปิดมาครึ่งควบหนึ่งช่วงตัวและก็มีการไหลขึ้นอยู่หนึ่งระดับนะครับมองดูแล้ววันนี้ไม่น่าที่จะเป็นงานยากสำหรับพวกเขาครับไล่บีไล่บทก็น่าจะเก็บชัยชนะไปได้อย่างไม่ยากเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่โคเวนทรีได้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสามตัวที่ให้เอาไปแยกเน้นจัดหนักถูกอกถูกใจบ้างไหมถ้าถูกอกถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ